แฟนคลับ Official
34หน่วยกิต34มาตรา32โอเคเสร็จสักที ไปข้างนอกดีกว่าเผื่อมีอะไร โอ้ย เอาทุกคนคุณสกาย
โอ้
โอ้ช้าจังเลยทำอะไรมาเนี่ย
ส่งเอกสารให้ไอ้นี่สารวัตรเนี่ย
อ๋อ เออแป๊บนึง
วันนี้คือฮะ
อะ ว่ามา
วันนี้คือตอนเนี้ยประมาณตี 3แล้วเราต้องออกไปเขาเรียกว่าอะไรไปตรวจตาอะไรประมาณเนี้ย
ลาดตระเวน
ไปตรวจแถวนั้น แต่มันก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งช่วงเวลาเนี้ยเพราะงั้นก็คือว่าตรวจเสร็จเราไปหาอะไรกินกันไหมอยากกินแม็กอะ
ได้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  อยากกิน
แล้วก็
ได้เลยดีมเลี้ยงนะ
ไก่ทอด
ไม่ดิไม่ได้เอาตังค์มาเพราะงั้นคุณส
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
กายผมยืมเงินคุณก่อน
แมคโดนัลด์มันไก่ทอดหรือไก่ย่างวะเอยอะ
ไก่ทอดสิไก่ทอด
อะไรเนี่ย
อ่ะนี่ใครอะ อ๋อ
ไม่รู้
คนที่เขามาใหม่เนี่ยผู้กองมาใหม่ เดี๋ยวไปชวนไอ้ก้าวเลยแล้วกันเอาไมค์วันนี้ให้ไมค์ทำไอ้นี่ไปแล้วกันไม่ต้องให้ไมค์ออกมาด้วยหรอก 9 9 9อ๋อห้องนี้
เอามาอยู่ไหนวะเรียกมันดิ
ผู้กองก้าว ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ไง อ่าอ่าเข้ามาเลย
คือวันนี้พวกเรา4คนเราต้องออกไปลาดตระเวนใช่แล้วแล้วเดี๋ยวว่าลาดตระเวนเสร็จก็น่าจะไปกินแม็ก
มีอะไรเหรอ
คิดว่าอย่างนั้น
อืม
แล้ว
ไปไหมเพราะว่านี่ที่นี่ก็คือ
โอเคไม่ต้องถามแล้ว
เปิดสอนอใหม่โอเค ก็รู้สึกว่าดีนะ
ไม่ต้องถามแล้วปิดไฟขนาดนี้
แต่ยังไม่ได้ย้ายของอะไรเลย
ไป ปิดไฟ
เออเดี๋ยวค่อยย้ายที่หลังก็ได้เพื่อนไปลาดตระเวนเถอะ
เก้า ควรพรุ่งนี้เราควรหาเฟอร์นิเจอร์มาวางของอะไรอย่างงี้ไปเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนดีกว่าอย่าให้คนในนี้เขาเฝ้าไปเอ้ยนี่มันด้านหลังนี่หว่า
อ่า
ตามมาทำไม
ใส่เกราะไอ้ถอดเกราะก่อนไหมเพื่อนไม่ร้อนเหรอ
เนาะถอดก่อนก็ได้ไปเราเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไปตรวจตาเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
แหม เดี๋ยวพลเมืองเขาสงสัยปะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ้าวคุณ
ใครจะขึ้นรถ smart car หรือว่าจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะตามสบายเลย
ราชการไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
เดี๋ยว รอไอ้ก้าวก่อน
ชุดนี้แหละสบายสุดแล้ว
เอ๊ะมาละ
อ๋อ โอเค
อ้าวมึงไม่ขึ้นรถอื่นเหรอเพื่อน
อ๋อคันเดินเดือด
ไป
โอเค ไป
เดี๋ยวต้องถอยก่อน ว่ะสอนอใหม่นี้ดีว่ะ
นำเลย
ดีแล้วเราไม่ต้องไปเป็นครูฝึกแล้วเราผ่านไอ้นี่เรียบร้อยแล้วเราได้ขึ้นเลื่อนยศแล้ว
เนาะ
โอ้
ใช่ โอ้
ไปเลยไปเลย
เราต้องลาดตระเวนแถวนี้ก่อนอะ
ระวังไก่เพื่อนระวังไก่
เนี่ย
โอ้ไก่
คลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ ATM-spin นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมมาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็นสุ่ม ID หมวก F นะครับผมและอันที่3จะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ Gaming Gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมา เฮ้ยโอ้60เพชร มาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย What ได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า atm-spin.com เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ID ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดนี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า atm-spin.com นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไปในนี้
ไปตรงนี้มันปิดอ่ะ
ไม่เราเป็นตำรวจเราเข้าไปได้
อ๋อโอเค
ดูไงว่ามีพวกแบบใคร
โอ้
มอไซค์จะรอดไหมนี่
ยังไม่ออกจากทะเลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูก่อน
ไฟฉายไม่ได้เอามาด้วยไม่ได้เปิดไฟหน้าด้วยเพื่อน
ไฟหน้าเสีย ลืมบอก
ตายเถอะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคทุกคนลงจากรถแล้วลองตรวจตาแถวนี้ดู มา
โอเคโอเค
ไปเรามาตรวจตากันแถวนี้กันเถอะ
จอดรถดีๆก่อน
ส่วนสาธารณะนี้เคยมีคดีฆาตกรรมอยู่นะ ไปอ่านมาอยู่อะ
อืม
วันนี้อ่านอยู่ เนี่ยตายกันตรงเนี้ย
ในพุ่มไม้อาจในพุ่มดอกไม้อาจจะมีก็ได้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดู
บ้าบอ
เฮ้ยมีแน่
วันนี้ไม่น่ามีอะไรหรอก ไม่วันนี้น่าจะไม่มีอะไรหรอกวันนี้เรามาลาดตระเวนครั้งแรกเมืองกับเมืองใหม่
เอ้ยมันอาจจะอยู่ มาอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะเพื่อนนะแบบห้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะพูดให้กลัวทำไมล่ะ
มีใครอยากเล่นชิงช้าไหม
สไลเดอร์
เดี๋ยวเพื่อนมันขึ้นทางนี้แล้วเราไปขึ้นทางสไลด์นี่
เออเนาะ ไม่เรามาตรวจตาเฉยๆไงไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งลองไปดูไอ้ตรงไอ้นี่ไหมสิ่งก่อสร้างอะ
ไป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 
ลองไปดู
ไปเก้าอยู่ไหนวะ
แล้วก้าวไปไหนล่ะ
ไอ้เก้ามันไปแล้วมั้งอ๋ออยู่นี่ไปสิ่งก่อสร้างอะตรงหน้าตรงข้ามเราต้องข้ามสะพานไปวะ งั้นน่าจะตรงแมคโดนัลด์พอดีนะ
พวก ประชาชนนี่หลับกันหมดแล้วนะ
หลับกันหมดแล้วอันนี้ก็ตี 3แล้วเพื่อนเก้า
เฮ้ยก้าว
มึงไหวใช่ไหม
ลงน้ำไปแล้ว
ไป
ทางมันมืดแหละ
ชิบหายเก้าตามมานะเพื่อนกูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไงดี
บุ๋มลงไปเมื่อกี้มึงช่วย
เออ มึงดำน้ำลงไปแล้วกัน ไปเราทางนี้แล้วกัน
แล้วเออ
เลนซ้ายเลนซ้ายเออ
แหม โอ้โอ้โอ้
ไป
โอ้โหทางกระตุก
เออ
โอ้
ถนนไม่ดีเนี่ยต้องเคลียร์ถนนใหม่แล้วเนี่ยต้องสั่งแล้ว
โอ้
คุณสกายระวังนะ นี่แมคโดนัลด์
รถใหญ่มาเบียดรถเล็กได้ไงอ่ะรถเล็กก็อยู่ฝั่งซ้ายดีอยู่
เราต้อง แล้วจะเลี้ยวเข้าไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนี่
เออ
มันเป็นสวนสนุกนี่นะ
สนุกเหรอ
เข้าไปเล่นกันก่อนไง
เฮ้ยเพิ่งเห็นเคยเห็นนะอย่าง
หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปก่อน คุณสกาย
สวนสนุกแหละเพื่อนสวนสนุกแหละ
เราจอดตรงนี้เลยก็ได้ ไป ลาดตระเวน
ของไอ้ก้าวมันจะตามมานะ
เปิดไม่ได้
ไม่เป็นไรเราเข้าไปได้เลยเพราะเราเป็นตำรวจ มันคือสวนสนุกเว้ย
อืม
What
อ่ะที่ไหนแล้ว
ว่าสิ่งก่อสร้างอะเนี่ย
สวนสนุกหรือสวนน้ำ
เออมันคือสวนน้ำสตอรินี่หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น
<laughs>
เฮ้ยน่าเล่นอยู่นะเนี่ย
เราขึ้นไปอย่างนั้นได้เหรอ
ไปเป็นตำรวจเพื่อนไม่ใช่มาเล่นเพื่อนเรามา
อ๋อเหรอ
ตระเวน
เออเราไม่น่ามีแล้วแหละ
มามามา
ไป เราไปกิน
เรา
แมคโดนัลด์กันดีกว่า
ไปจะจ่อกับแมคโดนัลด์เนี่ย
ดีมเลี้ยงแน่นอน
ไม่มีตังค์อะดิ วันนี้ไม่ได้เอาตังค์มาซะด้วย
แล้ว แล้วข้าวหายไปไหน
คุณสกายจ่ายแล้วกันนะ
โอ้ยรถ
เอาคุณสกายขึ้น
ไอ้ดีไปดี
โอ้ย
มาก็ได้หรือตามมาเออคุณสกายตามมาเอาแล้วกันไปก้าวไป
ไป
เราไปกินแมคโดนัลด์กันดีกว่า
แกล้งเขาอย่าเพิ่งแกล้งเขาไอ้บ้าจอดก่อน
คุณสกาย ไป
เฮ้ย
<laughs> โอเคกินแมคโดนัลด์แล้วทุกคนวันนี้มื้อนี้ หิวเว้ย
ดีมเลี้ยง
ไม่มีตังค์ก็บอกอยู่ไม่ได้เอาตังค์มา เดี๋ยวเราต้องจอดวน
อ๋อใหญ่ก้าวเลี้ยง
เงี้ยอยากกินไก่ทอดอยากกินนักเก็ตอยากกินเฟรนช์ฟรายอยากกินหลายอย่างเลยวะกินอะไรดีวะ
โจทย์อะโคตรเพีย อยากกินแซลมอนน่ะ ฮะ
ไม่มีแมคโดนัลด์ต้องดูโปรโมชั่นเผื่อเขามีไงเบอร์เกอร์แซลมอนนะไม่แน่ไม่นอน
ไปกดเรียกดิมันมีกดเรียกอยู่เมื่อกี้
โอเคไปลงไปข้างล่าง
จอดตรงนี้แหละ
ไอ้ก้าวน่าจะไม่หิวแล้วนะมันน่าจะเข้าสน.ไปแล้วแหละงั้นไม่เป็นไร สวัสดีครับ
น่าจะสนใจเรื่องรถ
โอ้ แมคโดนัลด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
เออไก่ทอดกับเป๊ปซี่ครับผม
อ๋องั้นเอาไก่ทอดกับเป๊ปซี่3ชุดแล้วก็เอาชุดใหญ่ชุดโดนใจชุดโดนใจนั่นมัน
ชุดจุใจอ่ะ
KFC สัตว์ นั่นมัน KFC เอาอะไรดีมีเบอร์เกอร์แซลมอนไหมครับ
<laughs>
เห็นในเฟซอยู่ว่ามันมีมาใหม่
ตอนนี้สินค้าหมดครับ
อ๋องั้นเอา
อ๋อมีเบอร์เกอร์อะไรบ้างฮะ
ไม่มีเลยครับพอดีแป้งเบเกอร์หมด
ไม่ต้องแดกแค่นั้นไม่แดกแล้ว หยอกเล่นหยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ
ไก่กับโค้กครับผม
เอาเฟรนช์ฟรายจัมโบ้3ชุด ครับแล้วก็เป๊ปซี่ขวดใหญ่3แก้ว แล้วก็เอาชุดที่เรากินกันอ่ะเขาเรียกว่าชุดอะไรนะ อะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้มานะเปลี่ยนเป็น4 ชุดแล้วกันไอ้ก้าวมาแล้วไป
ชุด
โอ้ได้เลยครับสัก
ชุดแหละ
ชุดอะไร
ครู่นะครับ15 นาทีครับ
ชุด
ชุด
ครับ
นอน
เรียน
ชุดเที่ยวชุดเดินเล่น
นั่ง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  หิวเว้ยหิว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 
อ่ะ
เฮ้ยคนน้อยจังวะวันนี้
ไอ้ก้าวมัน
ไอ้ก้าวไปสั่งเหรอ
โอ้มึงตีมึงกี่โมงก็เพื่อนมึง
เออเนาะตี 3
ดูเวลา
มันคงไม่มีโจรหรอกเนาะ
ไม่มีหรอก
อืม
แถวนี้ก็น่าจะเป็นเมืองใหม่ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก ตอนนี้ก็รอไป
มารวมเงินกันก่อนไหม
นี่แหละเตรียม
ฮะ
อะไรก้าวไปไหน
ทั้งตัวมีแค่เนี้ย
เงินอ่ะสั่งซะเยอะคุณสกายมีแค่นี้เหรอชิบหายแล้วเงินในตัวกูก็ไม่มีด้วยเนี่ย
ใช่
ทุกคนอยู่ในความสงบ
โอ้แม็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ตำรวจ
นี่คือการปล้น
นี่ตำรวจ
เฮ้ย
อ๋อยินดีต้อนรับอ่ะ
ตำรวจ
เฮ้ยไปตาม
อยู่
เฮ้ยโอ้โหมัน
มัน
เดี๋ยวโอ้โห
หน้าตาเฉยยังวะเดี๋ยว
ความตั้งใจของการปล้นมึงนี่สุดยอดจริงบอยขึ้นรถมาด่วนๆเพื่อน เร็ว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 
เร็ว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 
ตามมันตามมันตามมัน
มาปล้นได้ไงมันมีตำรวจอยู่ในร้าน
มันกล้าดียังไงวะ โถ่ไอ้คุณสกายตามไปดิ
กล้าดี
โอ้ตายแล้ว
มันไม่เห็นรถตำรวจเหรอ
เอาปืนยิงมันได้ปะเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ลืมใส่แม็ก
คุณตะกายยิงได้ไหม
ยิงยิงยิงมันยิงมัน
ว่ากูยิงไม่ได้แน่เพื่อนเดี๋ยวโดนกระจกรถ
โอ้โถตายเอ้ย
มือหนึ่งขับรถอยู่อ่ะ
ไปดักมันไปดักมันคุณสกายไปดักมัน เอางี้คุณสกายเอารถมาให้ผมเอามอเตอร์ไซค์มาให้ผม
ยิงล้อมันนะ
ไปคุณสกายไป
เอาโอเค ไปคุณตะกายเร็ว
ไปเลยเดี๋ยววิ่งตาม
หยุด
อ๋อ
เอ้ยหยุด
เป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่ได้คืบหน้าเลยเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
มันนี่ตามมาตามมาตามมา
เปิดวอเปิดวอเปิดวอแล้วเปิดวอแล้ว
มัน เมันจะเข้าไปอีกเขตหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
คุณสกายตามอยู่ไหมคุณสกาย
เอ้ยถ้าไม่หยุดนี่ยิงรถได้พังนะเว้ย มึงจะมา
ยังไม่หยุดเหรอ
มันจะไม่หยุดว่ะมันจะหนีให้ได้เลยว่ะ ทาง
ยิงยิงเลยยิงเลย
โอเค
มันขัดขืนน่ะ
ขัดขืนเท่ากับยิงโอเคกดมาตรา รถมันจะพังแล้ว
โอ้ยแล้ว
รถมันจะพังแล้วเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยลงมา
อ่ะ
ลง
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ดีมากนี่มันไส้ยิงไปอีกหนึ่งทีไปขึ้นรถ
เฮ้ยโถเอ้ย
โดนจับแน่นอนตามมาบอยขับตามมาเลยเพื่อน โถ่
ไม่คุณคิดผิดแล้วผมแค่แบบแกล้งเล่นเฉย
แกงเล่นบันแป๊มึงดีเหตุปะโถเอาปืนมาจ่อซะขนาดนั้น ถ้าเกิด
แล้วคุณสกายเขาไปไหนแล้ว
คุณสกายไม่รู้เหมือนกันคิดดูนะถ้าไม่มีตำรวจนะพ่อค้านี่ตายไปแล้วดูจากทรง
ตกรถแล้ว เออน่าจะปล่อยให้พ่อค้าตายตายไปเนาะ
เอ้า
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวนะแล้วเรายังไม่ได้เอาข้าวเลยนี่หว่า โอ้โห
โอ้ย แม่งเอ้ยมีแต่เรื่องวันนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปจับมันเข้าคุกเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ อ้าวว่าแต่สถานีตำรวจอยู่ไหนวะ
เอาข้าวพี่
บอยเอ้ย
อ้าว
กูหลง
ดีมถามกูเหรอกูก็หลงเหมือนกันกูก็จำไม่ได้เพื่อน
ชิบหายแล้ว
โทรหายเก้าโทรหายเก้า
ไอ้ก้าว โทรศัพท์ไม่ได้เอามาซะด้วยคุณสกายก็ไปไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ทางไหนวะ
โอ้
ไอ้หานี่มันพาหลงเนี่ยไอ้เด็กเวรนี่ โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวกูโทรศัพท์ก่อน
โอเค
ฮัลโหลเก้า ฮัลโหล อยู่ไหนเพื่อนพวกกูหลง
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูอยู่หน้าสอนอ
หลงจริงหลงจัง กูอยู่ไหนไม่รู้อ่ะมันเป็นเมือง
ไหนไม่รู้อ่ะ
หรูมากเลย เขตอะไรสักอย่างอ่ะชิบหายแล้วก้าว
ดิมึงขับรอกูด้วยเพื่อน
ขับย้อนสอน ขับกลับไปไม่ใช่ทางนี้ทางนี้แน่นอนหรือเปล่าวะ มันพาหลงอ่ะมันทะลุซอยไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ตายแล้วบอยขับตามมานะเพื่อน
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้เอ้ยเดี๋ยวกูขับให้ก็ได้มึงขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
กูมอง ไม่เห็นมึงอ่ะ โอเคแล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
นี่กูกำลังตัดหน้ามึงอยู่ อ่ะไป
อืม
อ่ะไอ้หนุ่มลงมาเอออ่ะไอ้หนุ่มขึ้นมา ไป
ๆเอ้ยไม่อยากเข้าคุกเลย
ไม่ต้องห่วง
ตายเลย
อย่ารอพ่อแม่หนูมาประกันละกันนะเล่นซนเองช่วยไม่ได้นะ ว่าแต่มันอยู่ทางไหนเนี่ยไอ้หนูพอจำได้ไหม
จริงๆผมก็จำได้อยู่
ฮะ จะทางนี้ไหม
จริงๆผมจำได้ เออไม่ใช่ย้อนกลับไปครับพี่ย้อนกลับไปครับ
ทางไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวลดโทษให้
มึงอะหนักขนาดไหนมึง
อ่ะแล้วไงต่อไอ้หนู
ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆเลย
ตรงไปเรื่อยๆไอ้หนูเองมั่นใจใช่ไหมถ้าเองพาไปถูกนี่จะลดโทษให้เลย
ผมมั่นใจ
เพราะอาจจะ
โอ้ดีใจมากเลยพอดีพ่อผมพาเข้าคุกบ่อยซะด้วย
มึงแม่งทุ โอ้โห
อ๋อ
มึงแม่งทุเรศว่ะไอ้เหี้ย
อ่ะ <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ เฮ้ยเจอแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อไอ้หนูหมดประโยชน์แล้วไม่ต้องละเจอแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อะ อะไรนะครับ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนกันมานี่
สกายมา
แล้วก็ตรงไปยาวเลยครับ
โอเคตรงไปยาวไอ้หนูเองมั่นใจใช่ไหม
ใช่ผมมั่นใจมากเลย
ดีมากงั้นจะไม่บอกผู้ปกครอง
พอดีพอดีเข้าบ่อย
สุดจริงๆมึงนี่อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ดีมากหนู นายเป็นเด็กดีมาก
โอ้ย
จะลดโทษให้อย่างสาสมเลย
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
เอาละเมื่อกี้ ฉันพูดเล่นน่ะไปเข้าคุกซะ
โอ้อะไรครับเนี่ย
ไป ไม่รู้ไม่มีการตุกติกอะไรทั้งนั้นไป
โอ้
อย่าลืมไปนะนี่ไม่ใช่ตำรวจนะนี่คือสายสืบบอกไว้ก่อนสายสืบนี่สามารถเจ้าเล่ห์ได้ไป
อา
มึงจะเข้าไปไหมฮะ
<chuckles> ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ขึ้นไป มึง ขึ้นไปมึงขึ้นไป
ครับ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 
ยิงปืนในสถานีได้ไง
นี่เข้าทางนี้อย่าเพิ่งเข้าทางนี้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 
เข้าทางนี้ไป
อ๋อทางนี้ครับทางนี้ครับ
เออ
เออ
อ๋อ
รหัสอะไรวะ ชิบหายกระจกไอ้เก้าไอ้เก้ากูไม่ได้ยิงเด้อกูพูดไปก่อนรหัสอะไรเพื่อน
เก้ามึงรอดแล้ว
64
921
อ้าว
แล้วมึงจะบอก
มึงจะพูดทำไม
ให้
เออมึงจะพูดให้มันได้ยินทำไมล่ะเปลี่ยนรหัสเลยเก้า
อ้าวนี่ เปลี่ยน
รหัสอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรเข้าไป
อะเขาไม่แล้ว
เปลี่ยน รหัส6644นะ
โอเค
แล้วผมจะออกได้ตอนไหนอะ
ก็เดี๋ยวรอพ่อหนูมาแล้วกันนะ ปรับ 5,000 บาท
เฮ้ยแป๊บนึงนะเก้ากระสุนกูมันเหลือ
แล้วก็
โอเค
อ่ะ เก้าอย่ายิงอย่ายิงกันอย่ายิงกันขอร้องอย่ายิงกันเก้าเฝ้าที่นี่ไปนะ เดี๋ยวกูไปเอาไอ้นี่แม็กมาให้กูสั่งกลับบ้านแทนโอเคนะเพื่อนโอเค ไป ทุกคน
แล้วเอาไงเรื่องกระจกอ่ะ
ก็ชิงรอเลยล่ะชิงสิ
<laughs> มันมาแล้วดิ
ไปเอาแม็กให้เสร็จก่อนเร็วๆกูหิวแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
ไปไปไป
ไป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  รถใครรถมันเลยเด้อใครได้ก่อนก็ได้ก่อนเด้อไปแล้ว ผ่านไปอีกกี่วันแล้วที่ฉันยังคิดถึงมีแต่รักของเราเท่านั้นที่ทำให้ฉันนึกถึงและฉันยังคอยติดตามยังแอบส่องเฟซและไอจีทุกครั้งที่ความทรงจำมันแจ้งขึ้นมาทำเอาฉันเศร้าทุกทีโอ้ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนฉันแอบหวังให้เธอกลับมาจนฉันน้ำตาแทบไหลโทรศัพท์ของฉันยังตั้งรูปของเราสองคนแต่ตอนนี้เธอจากไปแล้วไม่มีใครให้ซุกซนยังจำได้ว่าเราคุยเรื่องอนาคตเป็นแผนผังฉันว่าฉันงงไปหมดแล้วว่าอันไหนความจริงอันไหนความฝันฉันดีใจจังเลยที่เราสองคนมารื้อฟื้นความหลังแต่พอฉันตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ ความฝัน